โอ้ยแบบว่ามันก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วว่า ไม่คิดว่าเพื่อนจะ
จัดให้
จัดเต็มขนาดนี้แล้วก็
อืม
อยากตั้งใจว่าจะชวนแบบเหมือนเพื่อนๆไปเที่ยวไปแบบเหมือนแบบ กันก่อนที่จะ แต่งงานอะไรแบบเนี้ยก็คืออยากจะแบบไปมี moment ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเกินกว่าที่เราคิดไว้มากๆแล้วก็
ค่ะ
บางคนคือที่บอกว่าไปไม่ได้ก็มาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เอาจริงๆคือก็ยังไม่รู้อะไรเลยคือเหมือนเพื่อนแบบเตรียมทุกอย่างไว้ให้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
ยังไงบ้างคะยังไงเหตุการณ์เกิดอะไรยังไงขึ้น
เหตุการณ์ก็คือนัดกันไปเที่ยวเสม็ดใช่ไหมคะแล้วก็ พอตอนแรกก็คือต่างคนต่างไปอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเออน่าจะไปกันแบบ10กว่าคนปรากฏว่าพอไปถึงจุดพักรถเปิดประตูมาแบบอยู่ๆเราก็นั่งอยู่ในรถแล้วเพื่อนก็แบบเปิดประตูแล้วก็อะไรอะไรเงี้ยพอหันไปแบบว่าเฮ้ยมาเป็นรถทัวร์อะไรเงี้ยคือแบบ
เออ
ยิ่งใหญ่มากแล้วคือ30กว่าคนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า
อ่า
เซอร์ไพรส์
โหเซอร์ไพรส์สุดๆเลยแล้วก็มันก็เหมือนสมัยวัยเด็กอะมหาลัยที่เราแบบว่านั่งรถทัวร์ไปเที่ยว
อืม
เที่ยวกัน
กันอะไร
อาไปเกาะ
ออก
feel
เสม็ด
ค่ายออกค่าย
นั้นเออแบบมหาลัยอะแบบ
<chuckles>
meeting อะไรอย่างเงี้ยชั้นปีประมาณเนี้ยค่ะ
น้ำตาไหลเลย
ใช่
เออโมเมนต์
ค่ะ
สนุกสุดเหวี่ยง
คืนน้ำตาแตก
moment กลางคืนก็เยอะอะค่ะคือมัน นี่ก็ยังแบบว่ายังไม่มีเวลาลงรูปเลยนะ เพราะว่ามันพอไปถึงก็คือเพื่อนๆก็มีแบบเหมือนเตรียมเสื้อทีมเอาไว้
เออ
อ่า
แล้วเป็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
มีการแบบ เหมือนจัดแบบว่าเป็น sit down dinner ไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า ทั้งเพื่อนๆเองแล้วก็ที่รีสอร์ทหมู่บ้านทะเลรีสอร์ทก็คือแบบว่าเหมือนเขาไปเตรียมกันไว้กับทางรีสอร์ทว่าจะปิด
อ่า
อะไรอย่าง
อา
อ่า
เงี้ยเพื่อที่จะได้แบบมีแค่พวกเราเสียงดังได้เต็มที่
เอาไปเลี้ยงส่วนตัว
อืมซึ่งเราคือไม่รู้จริงๆเลยใช่ไหมพี่ก้อยว่าแบบเฮ้ย
อะไรประมาณเนี้ย
ไม่รู้ว่าเขาจะมี
มัน
รู้แค่ว่าต้องไป
อะไรมาบ้าง
ไม่รู้ว่าอะไรว่าจะทำอะไรบ้างเข้าใจว่าไปเที่ยวกันนะ
อา
อ่
อา
แล้วก็ไม่กี่คนแบบ 10กว่าคนประมาณเนี้ย
า อ่า
อา
แล้วแต่เพื่อนนะบอกว่าเออเธอไม่ต้องทำอะไรเธอมาสวยๆพอเพราะว่าด้วยนิสัยก้อยอะคือถ้าก้อยรู้ว่าคนเยอะก้อยจะต้องแบบเหมือนช่วย
อา
organize จะไปตรงไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วรีสอร์ทนี้ก็คือเหมือนพี่ชายเป็น
อา อา
หุ้นส่วนด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยจะมีความจัดแจงมีความช่วยอะไรเงี้ย
อืมสวยอา
ปรากฏนางก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรฉันติดต่อไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อา
พี่ชายแกก็ดูแลความเรียบร้อยให้เต็มที่เพื่อนๆก็ไม่มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวไงเพราะว่าไม่ได้เที่ยวด้วยกันกลุ่มใหญ่ๆนานก็กลัวว่าเออเดี๋ยวแบบเราจะดูแลทุกคนได้ไม่ทั่ว
อืม
ไม่ดี
ถึงปรากฏว่าแบบทริปนี้คือเพื่อนแบบ น่ารักมากแบบมากมากมาก
อืม
เพื่อนจัดอะไรเด็ดๆให้ไหมคะ
มาก
เออ
เด็ดๆคือหมายถึงอะไรคะ
โชว์หรือว่าอะไรอย่างงี้พี่ก้อยเออ
เออหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นนะคือก็ขอไว้แล้วว่าอย่านะ <laughs> ไม่เอา ไม่ได้มีโชว์อะไรมีแค่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออ
อืม
สาว
อ่
อืม
เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเออ
า
moment ที่มันซึ้งค
มีคุย
ือมันเป็นความมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเพื่อนจะ
อืม
ทำให้เรา
อืม
ทำให้เรามากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
เหมือนแบบมีการแบบว่าเอ้ยเรียกไปถ่ายรูปแล้วสักพักหนึ่งสะกิดไปหันไปแล้วแบบจุดพลุ
อา
เป็นแบบเป็นเหมือนไฟ
อ๋อ
ยิ่งใหญ่
อะค่ะไฟโอ่งอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อา อา
อืม
ต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็อย่างวันที่สองที่เป็น white party กันอะไรเงี้ยคือก็เราก็คิดว่าก็กินข้าวกันเฉยๆปรากฏว่า
อืม
อืม
เพื่อนๆก็คือมีธีมมีแบบจัด
อืม
อา
decoration มาแบบสวยงามมีทีมมาแบบตกแต่งเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เหมือนได้พูดความในใจกันเหมือนเพื่อนน่ะบางทีเราสนิทกันมากๆเราก็จะไม่ค่อย
อืม
พูดทุกอย่าง
ได้แชร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเขินที่จะต้อง
อา
อ่า
พูดอะไรซึ้งๆกันวันนั้นก็คือเหมือนแบบทุกคนก็เปิดใจเต็มที่อะไรเงี้ยมันก็เลยดีมาก
เราได้กล่าวขอบคุณยังไงกับเขาบ้าง
กล่าวกล่าวกล่าวขอบคุณ
กล่าวขอบคุณ
กล่าวขอบคุณเพื่อน
กล่าวขอบคุณ
งานแต่ง
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ
ใช่
ขอบคุณ
อะไรเงี้ย
คือก้อยอะบอกเพื่อนๆว่าในงานแต่งอะคนมันจะเยอะมากๆนะแล้ว
เพื่อน
อืม
เราอาจจะไม่ได้ มีเวลาที่จะได้คุยกันแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่ก้อยอะอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันครั้งเนี้ยมันคือ moment แบบเนี้ยแหละแต่เราก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะแบบ ทำให้เรามากขนาดเนี้ยมันแบบ
เกินความคาดหมายพี่ก้อยเออ
เออมันเกินความคาดหมายแล้วเราก็รู้สึกแบบเออแบบอุ๊ยนี่เพื่อนรักเรามากขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเพื่อน เหมือนเพื่อนส่งอะพี่ก้อยโค้งสุดท้ายจริงๆเออ
ใช่คือเพื่อนพูดแบบนี้ขอบคุณมาก
อ่า
<laughs>
<laughs> คือเพื่อนพูดแบบนี้เลยว่าแบบครั้งเดียวในชีวิตเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ไปอยู่ เปล่าเราอะ
เออ
แล้วก็ เออคงแบบ คือแต่งงานครั้งเดียวอะก็อยากให้เราได้มีความทรงจำที่ดีที่สุดแล้วก็พอเราแก่ตัวไปเราก็จะได้เหมือนแบบกลับไปบอกลูกหลานเราได้ว่าเนี่ยแม่แบบมาปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนที่นี่นะ
อืม อา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเพื่อนติดใจมากอยากจัดปาร์ตี้อีกรอบ
อีก
<laughs> ก็อาจจะมีเหมือนหลังงานแต่งแล้วก็เลี้ยงขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งอะไรอย่าง
อ่า ตอนนี้
ๆวัน
เงี้ยค่ะ
เตรียม
ที่สองคือมีไว้อีก
อะไรนะคะ
วันที่สองนี้เหรอ
ใช่หมายถึงว่า
ไม่ต่อกันเลย 2วัน
ที่ผ่านมา
วันที่2ก็
ไป3 วัน 2 คืนก็เซอร์ไพรส์วันแรกแล้วเซอร์ไพรส์วันที่สอง
อ๋อ วันที่ 2
อ่ะ
พี่ตูนเขาว่ายังไงบ้าง
ตอนนี้เตรียมตัว
พี่ตูนนะคะ
จูน
เขาเห็นคลิปแล้วเขาเป็นยังไงบ้างของเขามีบ้างไหม
อา
เขายังไม่มีเขา
อืม
ยอมให้จัดไหมคะ
ก็ว่าเขาก็อยากมีนะ
เออ
อาต้องรอเพื่อนๆ
ต้อง
แต่ว่า
เขา
จริงเหรอ
เป็นแก๊งเพื่อนผู้ชาย
ด้วยความเป็นแบบเออเพื่อนผู้ชายเขาก็จะแบบผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีแบบ
เออ
feel แบบ เหมือน moment ซึ้งๆแบบสาวๆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่า
ตอนนี้เตรียมตัวถึงไหนแล้วคะ
ถามถึงการเตรียมงานเป็นไงถึงนะ
ตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆไหมครับ
อีก
ลุ้นแบบโอ้โหตื่นเต้นมากใช่ก็1
ไม่ถึงเดือน
เดือนพอดีนะคะวันนี้
อา
ก็คิดว่าน่าจะโอเคค่ะ
ยังขาดตกเหลืออะไร
เออตอนนี้ก็
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อยู่ไหมคะขาดเหลืออะไร
เปอร์เซ็นต์นะคะสัก อืมเท่าไหร่ดีอะ
80
70ละกันอะ
อา
อ่า
70
จริงๆมันมีความกังวลตรงไหนบ้างเพราะว่าชุดก็ได้ครบหมดแล้ว
สบายใจ
อ่า
ค่ะยังไม่เห็นของจริง
อ่
เออ
คือ
อ๋อ
า
ชุดอะออกแบบเสร็จไว้หมดแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงของการ fitting ก็ว่าเดือนนี้น่าจะชุลมุนพอสมควรในการเตรียมทุกอย่าง
อืม
อืม
คือ เดือนที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของการประชุมการออกแบบการ setting แต่ว่าเดือนนี้คือมันจะต้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เออแล้วการ์ดอะไร
พี่ตุล อ่า
การ์ดทุกอย่าง
แจกหมดหรือยัง
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเริ่มเดินสาย
อืม
อ่า
แจกเหมือนเดินสายไปเชิญเรียนเชิญผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ได้คุยกับพี่ตูนไหมเพราะว่ามันอีกแค่เดือนเดียวแล้วมันรู้สึกว่ามันใกล้มากแล้วกับสิ่งที่เราเตรียมมาหมด
อ่า
ค่ะ
เขามีความตื่นเต้นยังไงบ้าง
เขาก็น่าจะตื่นเต้นนะก็จริงๆก็ตื่นเต้นพอๆกันค่ะก้อยอาจจะเป็นคนแบบตอนแรกก้อยก็ชิลๆเนาะพอมันใกล้มากจริงๆก้อยก็เกิดความแบบ มันคงมีความกังวลลึกๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยตรงนั้นตรงนี้มันจะออกมาดีไหมมันจะเป็นยังไงตรงนั้นโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามบางอย่างก็ปล่อยวางแล้วก็ให้พี่ๆที่มาช่วยเพราะว่าทุกคนก็แบบโหทีมที่มาช่วยก็มาช่วยด้วยใจน่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนเขาก็มีประสบการณ์กันเราก็
อืม วาง
อย่าง
ให้เต็มที่
หลายคู่พอเตรียมงานกันจะมีการทะเลาะกันอะไรบ้างเรามีไหมคู่เรา
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีเพราะว่าพี่ตูนเขา
อืม
ตามใจเรา
ให้เกียรติ <laughs> ก้อยในการตัดสินใจคือสมมุติถ้าเกิดมีอะไรที่จะต้องเลือกเงี้ยเขาก็จะแบบอ่ะก้อยเลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็อยากให้เขาเลือกนะ
เออ ก้อยเลือกอ่า อ่า
อะไรเงี้ยหรือบางทีแบบต้องมานั่งคืออย่างก้อยกับพี่ตูนอะไม่มีพรีเวดดิ้งก็จะใช้เหมือนรู
อ่า ที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก้อยอ่า
ปในตลอด10 ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยก็ต้องเกิดการเลือกรูปไง
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรา
เออ
ใครเลือกพี่ก้อย
ก็แบบ ตอนแรกก็นั่งเลือกอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆสักพักมันเยอะมากพี่ตูนก็เลยว่า
เลือกไปเลย
เอาเลยจ้ะตามใจอะไร
อา
จริงๆเขามีบอกไหมว่าเขาอยากได้อะไร
อย่างเงี้ย
เออ
เออก็คือสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือตัวธีมเนี่ยแหละค่ะคือจริงๆแล้วงานเนี้ยไอเดียทั้งหมดอะมันคือพี่ตูน
อ่า อ่า
เราคือเป็นคนเก็บรายละเอียด
อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่แบบที่จะเกิดขึ้นในงานทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไอเดียของเขาแล้วก็เราก็ช่วยกันคิดอะไร
อ่า
อืม
เงี้ยแต่ว่าพอใน part ของการที่แบบเอ้ยสมมุติอะไรที่เป็น detail อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาช่วยดู
จัดแจง
ซึ่งธีมรวมๆมันคืออะไรพี่ก้อย
สวนสนุก
สวนสนุก
อือ
ใช่ค่ะ
festival
จะมี
มันก็จะมีความแบบว่าค่อนข้าง
เออ
เป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะพอสมควรค่ะ
จะยกม้าหมุนมาไว้กลางงานอะไรอย่างเงี้ย
ก้อย
เออ
อ่า มีเกมมีอะไรอย่างงี้ให้
อ่ะมีด้วยเออ
มีชิงช้าสวรรค์อะไรอย่าง
เล่
อ่าชิงช้า
งี้เหรอครับ
ใช่
สวรรค์
ไม่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าอาจจะแบบมีการตกแต่งมี prop อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในการ
อืม
มีเกมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
ทำไมพี่ตูนถึงเลือกธีมเนี่ย
ของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่ของชำร่วยก็5อย่างแล้ว
อืม
แล้วการจะเอา
โอ้โฮ5 อย่าง5อย่างนี่คือมีอะไรบ้างก้อย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังแต่
เออ เออ
อ่
เดี๋ยว
ว่าการที่
า
ค่อยเล่าอีก
จะได้ของชำร่วยเนี่ยต้องไปแบบเหมือนกับคล้ายๆจับฉลาก
อ่
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
าเป็นกิมมิก
อมีกิม
เป็นกิมมิ
เนาะ
มิก
คเป็นกิ
ว่าได้
เออ
มมิค
คนหนึ่งได้5 อัน
ใช
เออ่
ใช่ใช่
วาง timing พักร่างเข้าคอร์สอะไรกันบ้างไหมครับ
เข้าคอร์สตอนนี้ มีแต่คอร์สแบบเนี้ยค่ะประชุมแล้วก็
อืม อื ม
อ่า
เตรียมงานแล้วก็แจกการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเราไม่อื้อฮือ
ก็จริงๆตอนนี้แขกกี่คนทั้งหมดที่สิริรวมแล้ว
คือเราวางไว้ประมาณ1,000เศษๆอะค่ะแต่ว่า
อืม ไม่
ในอันนี้คือเราก็ไม่รู้ว่าพอถึงวันจริงแล้วเนี่ยจะ
อืม
จะมากน้อย
มากมายแค่ไหน
อืม
มา
อืม
มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นงานยักษ์แห่งปี
อือฮึยักษ์อยู่นะ
สำหรับก้อยอะมันก็ใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วแหละเพราะว่ามันก็ครั้งเดียวในชีวิตของ
งานใหญ่อยู่นะ อา
อ่
เราอะ
อืมอย่างดูทุกอย่างเราดูจัดเต็มมาก
าอ่า
อืม เพราะว่าด้วยธีมที่มันที่เราที่เหมือนพี่ตุลเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความเป็น
อืม
สวนสนุกเราก็อยากให้คนที่มางานอะ
อืม
ได้สนุก
สนุก
ได้สนุกแล้วก็ได้เหมือนบรรยากาศของความเป็นสวนสนุกจริง
เรียกว่างานในครั้งนี้ดูอลังการ
ๆอุ๊ยต้องไปเห็นวันงานค่ะตอนนี้ก้อยก็ยังบอกไม่ได้เพราะก้อยก็ยังไม่เห็นภาพทั้งหมดว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
เออ ยังไง
เรียกว่าพี่ตูนทุ่มงบ
ใช่
ทุ่ม
เต็มที่ครั้งนี้
ต้องถามเขาค่ะ
อืม
ใช
เพราะว่าพี่ตูนจ่าย่ทั้งหมด
<laughs>
ใช่ไหมคะ
คือในส่วนนั้นนะก้อยไม่ได้เป็นคนดู
อืม
อ่า
เท่าไหร่ก็จะเป็นฝั่งแบบในการจัดการ
ชี้มากกว่า
อ๋อแสดง
ใช่
เรียกว่างบ
ว่าเราเป็นคนเลือกพี่ตูนเป็นคนจ่าย
เออ
โอนพี่ตูนโอน
อันนั้นคือเหมือนแบบว่าเหมือนมันอยู่ที่ตอนท้ายเลยอะค่ะเหมือนเราก็คือเลือกช่วยกันเลือกแหละว่าจะเอา
อืม
อ่า
อะไรแต่ว่าเราก็ดูเรื่องของแบบอะไรที่มัน ถ้ามันไม่จำเป็นหรือถ้ามันเกินอะไรไปมาก
ไปก็
ก็ตัดไป
อะไรเงี้ยใช่เพราะว่า
แต่เรียกว่าพี่ตูนเขายอม support พี่ก้อยเต็มที่แหละไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ
ก็ว่ามันเป็นเรื่องของคน
อืม
มันคืองานของทุกคนน่ะ
เรา
อืม
คือมันเหมือนจะเป็นงานของเราแค่สองคนนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา มันเป็นงานขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบ
เออ
ที่เหมือนสนับสนุนเรารักเราพ่อแม่พี่น้องครอบครัวทุกคนได้แบบเหมือนมาอยู่รวมกัน
อืม
สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ก้อยกับพี่ตูนนะคะมันคือเพื่อทุกคนจริง
อา พอแล้ว
อ่า
พี่ตูนก็เลยเต้นปูหนีบคลาย
อา
อ่า
เครียด
อ้าวปูหนีบมาจน
ๆอะไร
เออ
ปู
ได้
นะ
ปูหนีบ
หนีบไง
ปูหนีบอีปี
อีปี
โอ้นี่เอาทุกข่าวเลยเนาะจัดเต็มมาก
เออเออ
เออ
เห็นแล้ว
เลยเนาะ
ทุกข่าวจริง
เราตกใจไหมว่าเออ
เออ
moment นี้พี่ตูนมีด้วยเหรอ
เออ
พี่ตูนไม่เคยเต้นเลยนะพี่ก้อยแบบเนี้ย
คือจริงๆวันนั้นนะก้อยก็ต้องไปนะแต่ว่าก้อยอะประชุมงานแต่งอยู่
เออ
อ่
ๆเอออ
<laughs>
า
า
พี่ตูนก็เลยโดนแจ็คพอตโดนเต้นตรงนี้ไป
เราเห็นในนั้นเราตกใจไหมว่า
เออ เออพี่ตูนเต้นได้ไง
moment นี้ป่ะ
ตลกด
เอีอ
เออ
ดีแล้วค่ะให้เขาได้ปลดปล่อยบ้าง
อา
จริงๆเขาเคยโชว์เต้นกับเราไหมคะ
เออ
เออ
คืออยู่กันสองคนมันก็มี moment แบบว่า
แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
หลุดๆบ้างแต่
อืมอ
อ่า
ว่า
า
ไม่เคยผ่านสื่อ
มันเขาไม่เคยออกสื่อแบบไม่เคยเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเวลาอยู่ในตลาดใจหรืออยู่ในก้าวเนี่ยก็
อ่า
เออ
จะโดนพี่ๆพี่เฮียโนโดนนันเน็กแบบให้ทำอะไรแบบเนี้ย
แกล้ง
เป็นไงคะเห็นสเต็ปปูหนีบแล้วเป็นไงบ้าง
ให้กี่คะแนน
ไม่ผ่าน <laughs> ต้องเอวต้อง
<laughs>
ต้องผิวไปนี้
มามากกว่านี้ใช่
เออมันนิ่งไปเนาะพี่ก้อยเนาะ
คือต้องให้รอก้อยไป train
เออ
ก้อยก็ยังไม่รอดแต่ว่า
เออ <laughs>
ต้องมากกว่านี้นิดนึงค่ะใช่
เห็นคลิปแล้วมีส่งไปแซวเขาไหมพี่ก้อย
อะไรนะ
มีส่งไปแซวเขาส่วนตัวไหม
ไม่มี
ไม่ก็คือเหมือน
เออ
คุยกัน
พอวันนั้นพอเขาเต้นเสร็จเราก็แบบก็ไปเจอ
อาไปเจอกันพอดี
อ่า
ที่สตูอะไรเงี้ยถามว่าวันนี้โดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีคลิปออกมา
อ่า อ่า
ก็ขำดี
เห็นละ
เออ
อ่า